หนูอยากรู้ พี่จัดให้
KMITL UApp ตอนเช็คตารางเรียนและคำนวณผลการเรียนล่วงหน้า ทำอะไร
หาห้องเรียนเพื่อนบอกเรียนห้องนี้
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดู ตารางเรียนใช่ไหมตารางเรียนของเรา วันพุธเราเรียนตึกนู้น
อ้าว
ไม่ใช่ตึกนี้ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ดูตารางเรียนเสร็จดูเกรดได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ นี่ดู ถ้าสมมติแกเรียนวิชานี้ใช่ไหม อยากให้ได้ A ใช่ไหม A ดูประเมินเลย
อ๋อ
ใช่ สามารถอะไรรู้ไหม คาดการณ์เกรดล่วงหน้าได้ไง ง่ายๆ แค่นี้จบได้ที่ KMITL UApp ง่ายๆ สะดวกสบาย เห็นไหมคะ ทุกปัญหาของเพื่อนสามารถจบได้ที่ KMITL UApp และนี่ก็คือชีวิตนักศึกษาของเราชาวพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ สะดวกสบายไปพร้อมกับเราที่ KMITL UApp Digital University ค่ะ